สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะทุกคน นี่วันนี้จะพาไปดูต้นแตงกวาที่เราให้ดูในเพจวันก่อนเนาะ แต่ก่อนอื่นจะให้ดูกวางตุ้งโกน กวางตุ้งก้านขาว สวยไหม แตนแตนแตน นี่ทุกคน แตงกวาของเรา น้องจับดอกแล้วจ้า เห็นไหมจ้า เหลืองอร่ามงามตา แล้วเราก็จะมาลุ้นกันอีกทีว่า จะติดลูกไหม ตอนนี้อะดอกเต็มเลยทุกคนจ๋า นู่นน่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหมทุกคนจ๋า ดูมือเขาเริ่มเลื้อยไปมั่วซั่วไปหมดแล้ว <laughs> ดู โอ้ จะขึ้นหลังคาแล้วแน่เลย ดอกกำลังติดค่ะทุกคน มาลุ้นกันว่า จะได้กินลูกไหมเนาะ นี่ อุ้ย ดอกแหมทุกคน สะออนเด้ นั่นน่ะ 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 เป็นครั้งแรกได้ผลแบบนี้ก็ดีใจสุดๆ เลยค่ะ ลมพัดปลิวไสวสวยงามจังเลย